สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะคะ นี่เป็นคลิปดวงนะคะ รายเดือนประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ในครึ่งเดือนหลังนะคะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะคะ อาจารย์ไม่แนะนำให้นำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ เพราะว่านี่คือคำทำนายโดยรวมนะ อาจารย์แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ ส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอด ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะ ในช่วงเดือนนี้นะจ๊ะ อาจารย์มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะคะ ใครที่เข้ามาดูดวงกับอาจารย์นะคะ อาจารย์จะเสริมแถมนะคะ วอลเปเปอร์เสริมดวงฟรีไปเลยนะคะ หนึ่งเรื่องนะ ขอบคุณมากนะคะ ใครที่กด Super Thanks แล้วก็กดติดตามกดเป็นสมาชิกให้อาจารย์นะคะทำให้อาจารย์นะคะดีใจแล้วก็เอ่อมีความรู้สึกอยากจะทำคลิปดีๆนะ ออกมาให้ทุกคนอีกนะคะ มาต่อกันที่ชาวราศีตุลนะคะ หรือลัคนาราศีตุลนะ ใครที่ไม่รู้เวลาเกิดนะคะ ก็สามารถที่จะดูตามวันเดือนปีได้เลยนะ ของอาจารย์จะดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาราศีเลยนะคะ ในช่วงแรกอาจารย์จะขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะ เพื่อความแม่นยำในทุกๆคลิป อาจารย์จะสับไพ่ใหม่สดๆทุกคลิปนะคะ ใครที่รอไม่ไหวนะ อาจารย์แนะนำให้เลื่อนไปในช่วงของคำทำนายได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะ ชาวราศีตุล มา เรามาเริ่มกันที่สุขภาพกันก่อนนะคะ สุขภาพของชาวราศีตุลนะ เรื่องที่จะต้องระวังนะคะ คุณอาจจะมีอาการชาปวดเกร็งกล้ามเนื้อ ให้ลองผ่อนคลายยืดเส้นยืดสายดูสักหน่อยก็จะดีนะคะ แต่ร่างกายในช่วงนี้ถ้าเกิดคุณพักผ่อนน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายนะคะ คุณจะสามารถฟื้นฟูปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าร่างกายของคุณเนี่ยยังแข็งแรงดีอยู่นะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีการไปลงคอร์สเพื่อดูแลสุขภาพเพิ่มเติมด้วยนะคะ ต่อไปมาเรื่องโชคลาภกันบ้างค่ะ โชคลาภนะ ได้โชคลาภจากงานมงคล งานบวงสรวงนะคะ เลขที่บ้านที่อยู่อาศัย และมีแนวทางเรื่องโชคเข้ามา แต่ต้องไขว่คว้าหาโอกาสให้กับตัวเองนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลุยเลยจ้า มาต่อกันที่ไพ่ออราเคิลกันบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การงานกันก่อนเลยนะ การงานในช่วงนี้คุณไม่ค่อยมีสมาธินะคะ อาจจะทำให้มีงานผิดพลาดได้เล็กๆน้อยๆนะเอ่อมันเหมือนกับว่าทั้งเพลียทั้งเหนื่อยนะคะ เลยทำให้คุณแบบไม่ค่อยมีสมาธิสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้คุณอินกับการทำงานนะทำงานเกี่ยวกับการใช้จินตนาการดี ความคิดลื่นไหลนะคะ แล้วก็มีความคิดที่แปลก มีความคิดร่วมสมัย สามารถปรับอารมณ์ ปรับความคิดได้ตลอดเวลาให้เข้ากับสถานการณ์ได้ทุกๆช่วงเลยนะคะ และสามารถทำงานได้ดี แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีในช่วงนี้นะ มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ เอ็นดูจากการวางตัวของคุณนะคะ อืมใครที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ในช่วงนี้ก็จะดีนะคะ มีการวางแผนธุรกิจหรืองานในอนาคตไว้ในหัวแล้วนะ คุณเป็นคนที่ชอบนึกชอบคิดโปรเจกต์ต่างๆอยู่ในหัวตลอดเวลาเลยนะ ถ้าเกิดใครที่พร้อมแล้วนะ อาจารย์คิดว่าสามารถทำได้เลยนะคะ จะมีผู้ใหญ่เอ็นดูให้ความช่วยเหลือ มีคนออกตัวปกป้องเรา มีคนเอ่อช่วยเหลือเราเรื่องการงานแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะฉะนั้นอยากลุยลุยเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพประจำนะคะ หรือว่าอาชีพเสริมนะจ๊ะ ต่อไป มาต่อกันเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเอ่ออาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่คุณต้องกังวลเนาะ แต่เดือนนี้มันจะมันจะไม่มีนะคะ ทีนี้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย หมายถึงว่าการเงินที่คุณเอาไปลงทุนแบบเสี่ยงๆในช่วงนี้อย่าเพิ่งเอาไปลงทุนนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะสูญเปล่ามากๆเลยนะ เช่นการเล่นหุ้นเล่นพอร์ต หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการเสี่ยง เงินเอาไปเสี่ยงนะคะ ช่วงนี้ไม่ดีนะ แล้วก็ระวังการใช้เงินไปกับบางอย่างแล้วผิดแผนไม่เป็นไปตามแผนนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขเรื่องการเงินนะ ต้องตรวจสอบดูให้ดีๆนะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะ จะต้องดูเรื่องบัญชีแล้วก็เรื่องการเงิน ระวังจะถูกโกงถูกหลอกให้เสียเงินได้นะคะ ในช่วงนี้นะ คุณจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะใครที่อยากทำธุรกิจเสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมนะคะ การเงินของคุณนะคะดีมากๆเลยนะเอ่อใครที่คิดโปรเจกต์อะไรไว้นะคะ ลุยเลย เพราะในช่วงนี้นะคะกำลังมาแล้วนะคะ คุณสามารถควบคุมจัดการการเงินได้ดี แล้วก็ส่วนมากเนี่ยคุณจะใช้เรื่องเงินเนี่ยไปกับเรื่องที่มีประโยชน์นะคะ ต่อไปมาเรื่องความรักกันบ้างค่ะความรักของอาจารย์จะมีทั้งหมดสามสถานะด้วยกันนะคะ ก็คือสถานะโสด แล้วก็สถานะคนมีคู่คือคนที่คบกันแล้วก็คุยกันนะคะ เกินหกเดือนขึ้นไป อาจจะแต่งงานหรือว่ายังไม่แต่งงานก็ได้นะ แล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คือคนที่คุยแล้วก็คบกันยังไม่ถึงหกเดือนนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลยจ้า ว้าวคนโสด เรื่องราวเก่าๆที่เคยยึดติดที่เคยติดอยู่ในใจคุณ ดูเหมือนกับว่าในเดือนนี้มันจะคลี่คลายลง ดูเหมือนกับว่าคุณเริ่มมี mindset ใหม่ ปรับ mindset ใหม่ว่าคือ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นดวงฟ้าเปิดนะ ฟ้าเปิดเนี่ยหมายถึงว่าเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะมีคนดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็เอ่อเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะ แล้วเขาก็เป็น เป็นคู่ที่ดีสามารถเป็นภรรยาที่ดีเป็นเอ่อ พ่อที่ดีของลูกได้เลย ใครที่โสดอยู่ในช่วงนี้นะ อาจารย์แนะนำให้เปิดใจ จะเจอคนที่ดีนะคะ แล้วก็สมกับที่คุณรอคอยมานานนะ เป็นคนดีดีดีมากๆเลยอ่ะ เป็นจังหวะที่ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเปิดใจนะจ๊ะ คนโสดจ้า ต่อไปคนมีคู่กันบ้างค่ะ คนมีคู่ในช่วงนี้มีเกณฑ์มีลูกมีบุตรนะคะ มีเกณฑ์ขยับขยายความสัมพันธ์ไปอีกขั้น มีเกณฑ์ได้แต่งงาน เอ่อ ใครที่อยากมีลูกมีบุตรนะคะ ในช่วงนี้ปล่อยได้แล้วก็เขาจะมาเป็น คู่ลูกที่เป็น เอ่อ เสริมดวงคุณนะคะ เสริมดวงเป็นเด็กมีบุญมาเกิดนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณคิดถึงคนรักมากๆ กำลังวางแผนอนาคตร่วมกันเนาะ ใครที่อยากแต่งงานในช่วงนี้มีโอกาสแต่งงานนะคะ มีโอกาสแต่งงานนะ เอ่อ หรือไม่ก็ มีโอกาสได้ไปทำบุญร่วมกันเนาะ มีโอกาสได้ไปทำบุญร่วมกัน มีโอกาสได้ไปต่างจังหวัดร่วมกัน จริงๆแล้วคุณ ไม่คุณก็คู่ของคุณนะคะ เป็นคนที่คิดมาก ทำอะไรแล้วเนี่ยก็กลัวคนรักจะจะไม่รักเนาะ คือเจอคนนิสัยที่รู้สึกว่าแบบ คิดมากอะคนนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาทำอะไรแล้วเนี่ย อาจจะต้องระวังแล้วก็ต้องคิดเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าเขาจะเป็นคนคิดมากนิดนึงนะคะ หรือไม่ก็ลองสื่อสารกันบ่อยๆเนาะ คนรักกันสื่อสารกันบ่อยๆก็จะดีจ้า ต่อไปคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ รู้สึกว่าบรรยากาศ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในช่วงนี้ มีเกณฑ์มีปากเสียงกัน มีเกณฑ์ทะเลาะกัน มีปัญหากันนะคะ อาจจะต้องมีให้คนอื่นเนี่ยค่ะ เข้ามาช่วยประสาน เข้ามาช่วยพูดคุยนะคะ อืม เพื่อให้ความรักของคุณนะคะ ดีขึ้นนะ อืม แต่คนคนนี้เหมือนกับว่าจะใช้ชีวิตกับคุณนะคะ ไปอยู่ ไปอีกนานนะคะ ไปจนแก่เฒ่าเลยนะคนนี้ อืม เพราะเขาเป็นคนที่ถูกใจคุณด้วย แล้วก็คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น คือในช่วงนี้มันเป็นช่วงแรกๆ มันเป็นช่วงที่เราจะต้องปรับความคิด ปรับทัศนคติกันนะคะ ก็อาจจะมีอะไรที่ไม่ลงรอยกันบ้างนะคะ แต่ว่าคุณสามารถอยู่กับเขาได้ค่ะ เนาะ อืม ต่อไปเรามาดูกันว่า พระแม่การีมีข้อความอะไรฝากถึงคุณคะ ว้าว สวยมาก ได้ไพ่พระแม่การีหมายเลขสามนะ เรามาดูกันว่าพระแม่การีฝากข้อความอะไรถึงคุณนะ ไพ่ออราเคิลใบนี้บ่งบอกถึงจุดจบของวงจรหลัก ที่มีความทุกข์หลังจากพระจันทร์เต็มดวงและเริ่มต้นวงจรใหม่อีกครั้ง พระแม่การีปางนี้คือผู้ควบคุมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในจักรวาล ฉะนั้นเราสามารถเชื่อใจในพระองค์ จงเชื่อมั่นในญาณอย่างรู้ภายใน และรู้ว่าความพยายามของคุณจะได้รับผลตอบแทนแน่นอนนะคะ จนกว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยให้เราลงมือทำในสิ่งที่เราต้องทำในปัจจุบัน และรู้ว่าอนาคตเราจะมีมุมมองที่แตกต่างออกไป แล้วสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวราศีตุลนะ ขอให้ชาวราศีตุลทุกคนนะคะ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ